ก็จะคุยเรื่องวัคซีน HPV ประเด็นร้อนของเราค่ะ ร้อนฉ่าเลยนะคะ ก็วัคซีน HPV เนี่ยเอ่อคืออะไร มันคือวัคซีนป้องกันทั้งมะเร็งปากมดลูก แล้วก็หูดหงอนไก่ค่ะ เพราะว่าเชื้อ HPV เนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งมันมีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ แต่ว่าสายพันธุ์ที่จะทำให้เกิดแบบมะเร็งปากมดลูก อย่างเช่น สายพันธุ์ที่ สิบหก สิบแปด อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะถูกบรรจุอยู่ในวัคซีนที่เราเนี่ยค่ะจะฉีดเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดมะเร็งด้วย ถามว่ามันมีประโยชน์จริงไหม จริงๆมันมีงานวิจัยออกมาแล้วค่ะว่ามันมีประโยชน์จริง โดยเฉพาะในคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนด้วยค่ะ ก็จะมีประโยชน์คือสามารถภูมิขึ้นได้ถึงป้องกันได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็มีมานานแค่ไหน คือมันมีมานานมาน่าจะ สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ปลอดภัยจริงไหม เรามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ หรือว่าถ้าแพทย์เข้าไปดูกัน เราก็จะใช้คำว่า PubMed นะคะ ซึ่งรวบรวมข้อมูลจากหลายการศึกษาวิจัยเลยค่ะ เอามารวบรวมเป็นเราเรียกมันว่า Meta Analysis คือเป็นการรวบรวมข้อมูลที่เชื่อถือได้จากหลายงานวิจัยอะค่ะ มารวมกันเพื่อดูความปลอดภัยของวัคซีนว่าวัคซีนนี้สามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้จริงไหม แล้วก็ป้องกันหูดหงอนไก่ได้จริงไหม ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะ มันออกมาว่าสามารถป้องกันได้จริงอย่างที่กล่าวไปเลยค่ะว่าโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเนี่ยได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าในคนที่มีเพศสัมพันธ์มาก่อน หรือว่าในคนที่อายุเยอะ จริงๆตอนเนี้ยคือเขาแนะนำว่าอายุ เก้า ปีจนกระทั่งถึง สี่สิบห้า ปี ซึ่งวัคซีนนี้มันถูกบรรจุอยู่ในวัคซีนของเด็กอเมริกันแล้วด้วยซ้ำ เขาเชื่อว่าการเริ่มตั้งแต่ เก้า ปีเนี่ยคือเด็กยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ไงคะ นั้นถ้าเราฉีดเร็วเนี่ยมันก็จะทำให้ภูมิขึ้นและป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ คราวนี้ความปลอดภัยของมันนะคะ คือในแง่ที่บอกว่าตีพิมพ์ในทางการแพทย์เนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ประสิทธิภาพว่าได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาดูทั้งเรื่องความปลอดภัยด้วยว่าปลอดภัยจริง คือเต็มที่ในวัคซีนที่ออกมาในในรูปแบบของวัคซีนเก่าๆเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีแค่ปฏิกิริยาข้างเคียงอย่างเช่นรู้สึกขัดที่แขนบวมอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกมีไข้เนี่ยน้อยมากนะคะ แต่ถ้าฉีดในคนอย่างตอนแรกที่บอกไปว่าเออถ้ายังไม่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยประสิทธิภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีการศึกษาที่ออกมาอีก เพราะว่ากลุ่มประชากรกลุ่มนี้คือกลุ่มใหญ่กว่ากลุ่มที่ไม่มีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในกลุ่มที่มีแล้วก็ยังได้ประโยชน์จากการฉีดค่ะ มีตั้งแต่ แปดสิบ ห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่สามารถแบบว่าป้องกันได้ นั้นยังไงเราก็ยัง recommendation หรือว่าแนะนำให้ฉีดค่ะในช่วงอายุ เก้าถึงสี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นช่วงอายุที่ยังทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก หรือว่าเกิดหูดหงอนไก่ได้ค่อนข้างง่ายค่ะ ส่วนผลข้างเคียงที่พบหลังฉีดอาการรุนแรงอย่างเช่นที่ออกมาพูดกันอย่างรุนแรงเลยว่ามีปัญหากับบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะบอกฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกไปแล้วแล้วทำให้เกิดอาการเรียกว่า Post Syndrome คือลุกขึ้นมาแล้วมีมันเหมือนเป็น autoimmune นะคะลุกขึ้นมาแล้วมีหน้ามืดเวียนหัวแล้วก็รู้สึกทุกข์ทรมานมากแล้วก็มีคนอื่นๆก็ออกมารวมกันอีกว่าอ้าวฉันก็มีอาการนี้นี่นามีอาการเหมือน autoimmune เกิดขึ้นเหมือนกันบางคนก็บอกว่าอ้าวฉันหมดเมนเร็วขึ้นหลังฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยซึ่งจริงปัจจัยพวกนี้ค่ะมันมีตัวกวนเยอะมากอย่างเช่นการหมดเมนเร็วเนี่ยคือเขาอาจจะเป็นอยู่แล้วโดยที่มีปัจจัยอื่นนอนน้อยได้รับรังสีพักผ่อนไม่เพียงพอมีโรคอื่นแอบแฝงซึ่งทำให้เขาหมดประจำเดือนเร็วโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจกับข้อมูลที่เราได้รับมาใหม่ค่ะเพราะว่าจริงๆเวลาเราจะพูดอะไรทางการแพทย์อะค่ะมันจะต้องมีข้อมูลที่เป็นอย่างที่หมอเคยพูดไปเลยว่า meta analysis คือมีการรวบรวมหลายการศึกษามารวมกัน และเอาข้อมูลทั้งหมดอะค่ะมาขมวดรวมกันแล้วก็มาดูว่ามันเป็นปัจจัยที่เป็นจากวัคซีนจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าจากงานวิจัยต่างๆเนี่ยค่ะถามว่ายังเชื่อถือได้อยู่ไหมยังเชื่อถือได้อยู่ค่ะแล้วก็ราชวิทยาลัยสูตินารีแพทย์แห่งประเทศไทยได้ออกจดหมายมาสดๆร้อนๆเลยค่ะวันนี้ว่า วัคซีนปากมดลูกเนี่ยถ้าตามข้อมูลทางการแพทย์ยังยืนยันว่าได้ประโยชน์อยู่ค่ะในการฉีดนะคะส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่กังวลนะคะจะบอกว่าตอนนี้ถ้าจากข้อมูลปัจจุบันอย่าเพิ่งกังวลเลยค่ะคือลูกเราอายุตั้งแต่เก้าขวบขึ้นไปก็คือยังแนะนำให้ฉีดได้อยู่ค่ะเพราะว่าข้อมูลด้านความปลอดภัยยังมีอยู่ งั้นถ้ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะพาลูกไปฉีดดีไหมควรฉีดไหมหรือควรรอก่อนคือถ้าเป็น วัคซีนในยุคแบบว่าที่ออกมาแล้วจะเป็นสามสายพันธุ์สี่สายพันธุ์เก้าสายพันธุ์สิบสองสายพันธุ์เนี่ยมันผ่านการศึกษามาแล้วค่ะอย่างรอบคอบและมีข้อมูลทางการแพทย์แล้วว่ามันไม่ได้อันตรายแล้วก็มีประโยชน์มากกว่าโทษเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตกใจไปกับข้อมูลที่ออกมานะคะเพราะว่าจริงๆมันก็ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงฟ้องร้องกันอยู่คือมันยังไม่ได้เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนด้วยซ้ำค่ะว่ามันเป็นจากวัคซีนอันนี้จริงๆงั้นหมอคิดว่าถ้ามีข้อมูลที่ชัดเจนทางการแพทย์อะค่ะน่าจะมีคุณหมอหรือแม้กระทั่งตัวหมอเองเนี่ยแหละค่ะก็จะมาบอกเลยว่ามันไม่ได้ประโยชน์มันอันตรายอย่าไปฉีดนะแต่ว่าถ้าเท่าที่มีข้อมูลอยู่ในปัจจุบันนะหมอแนะนำว่ายังคงฉีดได้อยู่ค่ะอย่าเพิ่งตกใจกับข้อมูลใหม่ที่ได้รับมานะคะ